สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ The Crime Lady คดีดังต่างแดนกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เมย์จะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนหายปริศนา ที่ถึงแม้ตอนนี้จะได้มีการปิดคดีไปแล้ว แต่หลายคนก็ยังคงตั้งคำถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกัน เมย์ขออนุญาตออกตัวไว้เช่นเคยนะคะว่า เมย์ไม่มีเจตนาร้าย หรือดูหมิ่นเหยียดหยามบุคคลใดก็ตามที่ได้กล่าวถึงในวิดีโอนี้ วิดีโอนี้มีจุดประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้นโดยได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลมาจากสื่ออินเทอร์เน็ตเท่าที่จะหาได้ เนื้อหาบางส่วนอาจมีความรุนแรง เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และเมย์ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบ โอเคค่ะทุกคน ก่อนอื่นเมย์ต้องขอโทษไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัสอีกแล้ว เมย์ต้องขอโทษด้วยนะคะที่คดีส่วนใหญ่ที่เมย์เอามาเล่าให้ฟัง เป็นคดีที่เกิดขึ้นในรัฐเท็กซัสทั้งๆที่เมย์ไม่ได้ตั้งใจหาคดีที่เกิดขึ้นที่นั่นเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนปี สองพันสิบห้า เมื่อมีหญิงชราวัย หกสิบเอ็ด ปีคนหนึ่งที่มีชื่อว่า แมรี่ ซารูตี อาศัยอยู่คนเดียวกับแมวอีก แปด ตัวในบ้านของเธอที่บ้านเลขที่ หกร้อยสิบ บนถนนอัลสตัน ในหมู่บ้านที่มีชื่อว่าไฮส์ ในเมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัส ได้หายตัวไปโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้ว เธอหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่หรือหายไปไหน ครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นเธอก็คือในช่วงเดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบห้า เนื่องจากเธอเป็นหญิงชราตัวคนเดียวที่ไม่มีญาติหรือครอบครัวเลย นอกจากนั้นเธอยังเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวอีกด้วย ทำให้กว่าเพื่อนบ้านจะเริ่มสังเกตว่าเธอได้หายไปและรู้สึกเป็นกังวล ก็ตอนที่พวกเขาได้เห็นจดหมายไปรษณีย์ที่ถูกวางทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นหน้าต่างบานหนึ่งของบ้านได้แตกเสียหายและหญ้าได้ขึ้นปกคลุมไปทั่วทั้งหน้าบ้าน ราวกับว่าไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้มาเป็นเวลานานแล้ว เพื่อนบ้านของเธอจึงได้ไปแจ้งความคนหายกับตำรวจ อย่างไรก็ตาม ตำรวจไม่ได้รับแจ้ง เพราะพวกเขาไม่ใช่ญาติหรือคนใกล้ชิด จนในที่สุดพวกเขาต้องให้สามีเก่าของเธอมาแจ้งความคนหาย และจากการเข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน ได้พบร่างแมว หก ตัวจากทั้งหมด แปด ตัวของเธอ ที่คาดว่าไม่มีใครให้อาหารเป็นเวลานานจนเสียชีวิตและบ้านไม่มีร่องรอยของการถูกรื้อค้นหรือบุกรุกแต่อย่างใด ทุกอย่างดูปกติดี และรถของเธอยังคงจอดอยู่ตรงลานจอดรถ แต่กลับไม่มีวี่แววของแมรี่เลย ตำรวจได้ลงทะเบียนให้แมรี่เป็นคนหาย และออกโปสเตอร์ประกาศคนหาย แต่ก็ดูเหมือนว่านั่นเป็นทั้งหมดที่ตำรวจได้ทำในการพยายามหาตัวแมรี่ ไม่นานต่อมาธนาคารได้ทำการยึดบ้านของเธอ เนื่องจากเธอค้างชำระในการผ่อนชำระเงินกู้ของบ้านหลังนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสี่ ก่อนที่เธอจะได้หายตัวไป จากนั้นธนาคารได้ปล่อยบ้านหลังนี้ขายทอดตลาดในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบหก หนึ่งปีผ่านไปก็ยังคงไม่มีเบาะแสหรือข่าวคราวของแมรี่แต่อย่างใด แต่อย่างที่เมย์ได้สปอยไปตอนต้นคลิปแล้วว่าคดีนี้ได้ปิดลงแล้ว นั่นหมายความว่าสุดท้ายตำรวจก็ได้หาแมรี่เจอ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นปริศนามากกว่าการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของเธอซะอีก แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันต่อ เราลองมาดูประวัติคร่าวๆของแมรี่กันก่อนนะคะ แมรี่เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในรัฐเท็กซัสที่มีชื่อว่า คิงส์วิลล์ พ่อและแม่ของเธอได้เสียชีวิตตั้งแต่เธอมีอายุได้ สิบสาม และ สิบเก้า ปี เนื่องจากอาการป่วยทั้งคู่ แมรี่เป็นลูกคนเดียว เธอมีเพียงแค่ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแนนซี่ แต่พวกเขาก็ไม่ได้สนิทกัน แมรี่ใช้เวลาในการเรียนที่มหาวิทยาลัย University of Houston ถึง แปด ปี โดยสลับสาขาที่เรียนไปมาระหว่างชีววิทยา จิตวิทยา และประวัติศาสตร์ แต่สุดท้ายเธอก็เรียนไม่จบ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แมรี่ได้แต่งงานกับเดวิด เซอร์ตี ตอนนั้นแมรี่มีอายุ ยี่สิบสี่ ปี และเดวิดมีอายุ สามสิบเอ็ด ปี คนที่รู้จักแมรี่บอกว่า แมรี่เป็นคนเงียบๆ มีโลกส่วนตัวสูง แต่กับเพื่อนหรือคนที่เธอรู้จัก เธอก็มีอารมณ์ตลกขบขัน นอกจากนี้ เธอยังเป็นคนชอบในศิลปะ และมีพรสวรรค์ในการถ่ายภาพอีกด้วย หลังจากเธอแต่งงานกับเดวิดได้ สิบเอ็ด ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พวกเขาก็ได้หย่ากัน และเพียงแค่ หก อาทิตย์ต่อมา แมรี่ได้แต่งงานใหม่กับผู้ชายที่มีชื่อว่า รอย ลอ อิเลียต รอยได้ขอแมรี่แต่งงานเพียงแค่ สี่ วัน หลังจากที่พวกเขาได้เจอกัน ทำให้แมรี่กลายมาเป็นภรรยาคนที่หกของเขา และไม่นานพวกเขาก็ได้เลิกรากันไป แมรี่มีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนัก เธอมีโรคประจำตัวก็คือไมเกรนและลูปัส หรือโรคแพ้ภูมิตัวเองนั่นเอง เธอพอจะมีเพื่อนที่ทำงานในร้านขายของทำมือที่ระลึก คอยพาเธอไปหาหมอเอายา และคอยไปเยี่ยมเธอที่บ้าน เพราะนอกจากปัญหาสุขภาพแล้ว เธอยังมีปัญหาการเงินอีกด้วย ทำให้บางครั้ง เธอมีอาการซึมเศร้าและไม่ยอมออกจากบ้าน ก่อนที่แมรี่จะได้หายตัวไป ในปี สองพันสิบสาม เธอได้มีการเข้าร่วมในการคัดค้านบริษัทนายทุนที่มีโครงการในการก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ล้อมรอบบ้านของเธอ แมรี่และชาวบ้านแถวนั้นได้รวมกลุ่มกันและไปขึ้นศาลต่อสู้กับบริษัทนายทุน แต่สุดท้ายเธอและชาวบ้านก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ทำให้นายทุนเดินหน้าสร้างอพาร์ตเมนต์ล้อมรอบบ้านเธอ เพราะเธอไม่ยอมขายบ้านให้นายทุน บางครั้งการก่อสร้างได้ตัดน้ำและจอดรถหรือวางอุปกรณ์ก่อสร้างขวางหน้าบ้านเธอ จนทำให้เธอเข้าบ้านไม่ได้ และหลังจากนั้นไม่นาน แมรี่ก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนา ภายในบ้านของเธอ ตอนที่ธนาคารได้มาเคลียร์ข้าวของเครื่องใช้ออกไป เพื่อเตรียมขายบ้านทอดตลาด ได้มีการพบรูปถ่ายที่แมรี่ถ่ายไว้ พร้อมข้อความบรรยายหลังภาพต่างๆ เหมือนเป็นการบันทึกเรื่องราวไว้ ราวกับว่าเธอตั้งใจวางรูปพวกนี้ไว้ให้มีคนมาเห็น ซึ่งรูปเหล่านั้นประกอบไปด้วย รูปแมวของเธอที่เธอรักเหมือนลูก และยังมีรูปการก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ที่เธอถ่ายไว้จากภายในบ้านของเธอผ่านหน้าต่างในแต่ละวัน ซึ่งเธอได้บันทึกไว้ว่า การก่อสร้างเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่งในตอนเช้าทุกวัน และส่งเสียงดังรบกวนเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นเธอยังมองดูพวกเขาโค่นต้นไม้ไปทีละต้นสองต้น และพังบ้านเก่าไปทีละหลังสองหลัง แมรี่ซื้อบ้านหลังนี้ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง และอยู่มานานกว่า สิบสี่ ปีก่อนที่จะได้หายตัวไป นายทุนได้เคยมายื่นขอซื้อบ้าน แต่เธอคิดว่าเงินที่พวกเขาเสนอมันไม่คุ้มค่ากับราคาบ้านของเธอ เธอจึงได้ปฏิเสธไป ซึ่งคิดว่านายทุนคงไม่พอใจสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขาต้องสร้างอพาร์ตเมนต์อ้อมไปทางหลังบ้านของเธอ แทนที่จะสร้างเป็นอาคารเชื่อมต่อกันอย่างสวยงาม และที่สำคัญพวกเขายังต้องเสียโอกาสในการทำเงินเพิ่มอีกด้วย ส่วนแมรี่เองก็ต้องทนอยู่ท่ามกลางตึกล้อมรอบบ้านของเธอเช่นเดียวกัน อย่างที่ได้บอกไปว่าสุดท้ายธนาคารก็ได้ขายบ้านหลังนี้ทอดตลาดไป และในที่สุดก็มีคนมาซื้อและซ่อมแซมตกแต่งบ้านหลังนี้ใหม่ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด สองปีหลังจากแมรี่ได้หายตัวไป เจ้าของบ้านคนใหม่ได้ย้ายเข้ามาในวันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันสิบเจ็ด พวกเขาได้มีการจัดบ้านและย้ายของต่างๆให้เข้าที่ แต่หลังจากย้ายเข้ามาได้ไม่นาน ขณะที่เขาเอาของขึ้นไปเก็บบนห้องใต้หลังคา เขาก็ได้สังเกตเห็นแผ่นไม้กระดานที่ชำรุดหลุดออก เขาจึงมองลงไปในช่องโหว่นั้น ซึ่งเป็นช่องโหว่ที่เชื่อมต่อลงไปตรงผนังภายในของด้านล่าง และเขาก็ได้พบโครงกระดูกมนุษย์ที่ติดอยู่ภายในช่องว่างของผนัง เขาจึงรีบโทรหาตำรวจ และเมื่อตำรวจมาถึงและทำการตรวจสอบภายในผนัง พบว่ากระดูกได้มีการย่อยสลายและถูกหนูแทะเสียหายไปเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นยังมีการพบแว่นตาที่มีลักษณะเหมือนที่แมรี่ใส่อยู่เป็นประจำ รองเท้าผ้าใบและเศษผ้าอีกด้วย เนื่องจากแมรี่ไม่มีญาติพี่น้องใกล้ชิดเลย บวกกับกระดูกที่มีความเสียหาย ทำให้การตรวจ ดี เอ็น เอ ถึงสาเหตุการเสียชีวิต หรือแม้กระทั่งการตรวจเพื่อยืนยันว่านี่เป็นแมรี่จริงๆนั้น เป็นไปได้ยาก ถึงแม้ว่าแนนซี่ลูกพี่ลูกน้องของเธอจะได้ส่งตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของเธอมาให้ใช้เทียบหลังจากเธอรู้ข่าว แต่เธอก็ไม่ได้เป็นพี่น้องโดยตรง ทำให้ไม่สามารถใช้ในการยืนยันได้ว่านี่เป็นแมรี่จริงๆ จากกระดูกรู้เพียงแค่ว่าเป็นผู้หญิงผิวขาว อายุมากกว่า สี่สิบ ปี และจากลักษณะกรามเมื่อเทียบกับรูปของแมรี่ มีลักษณะใกล้เคียงกัน รวมถึงแว่นตาที่พบมีลักษณะเหมือนแว่นตาที่แมรี่ใส่ จึงคิดว่าแมรี่อาจขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาเพื่อทำอะไรสักอย่าง แล้วเหยียบแผ่นไม้กระดานที่ชำรุด ทำให้เธอตกลงไปติดอยู่ในช่องระหว่างผนังข้างล่าง และเนื่องจากเธอมีอายุที่มากแล้ว และร่างกายที่อ่อนแอ ทำให้เธอไม่สามารถหาทางออกมาได้ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคดีในวันนี้ค่ะ เมย์คิดว่าคดีนี้เป็นคดีที่ตำรวจปิดไปแบบงงๆ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะแมรี่ไม่มีญาติพี่น้องที่จะมาคอยตามคดีให้ เลยทำให้ตำรวจไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่ ส่วนตัวเมย์คิดว่าเป็นไปได้ว่ามันอาจเป็นอุบัติเหตุ แต่เมื่อเห็นช่องโหว่ของไม้กระดานที่ชำรุด ทำให้เมย์เริ่มไม่แน่ใจ เพราะช่องมันไม่ใหญ่เลย คนไม่น่าจะตกลงไปได้ แต่ไม่ว่ายังไง เมย์คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ในวัฒนธรรมสังคมของฝรั่งที่อยู่กันแบบครอบครัวเดี่ยว และถ้าไม่มีพี่น้องหรือลูกหลานก็จะเหลือแค่ตัวคนเดียว นั่นคงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุที่นั่นถึงนิยมไปอยู่บ้านพักคนชราในบั้นปลายชีวิต เพราะอย่างน้อยมันก็ปลอดภัยกว่าการอยู่ในบ้านตัวคนเดียว ถ้าใครมีเพื่อนบ้านที่เป็นผู้สูงอายุ ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมหมั่นไปเยี่ยมพวกเขาบ้างนะคะ แล้วทุกคนคิดยังไงกับคดีนี้กันบ้างคะ คิดว่านั่นใช่แมรี่จริงๆหรือเปล่า แล้วถ้าใช่ เธอไปติดอยู่ในผนังได้ยังไง เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุ หรือบริษัทนายทุนมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ และถ้าชอบวิดีโอนี้ เมย์ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพราะเมย์ยังคงลงวิดีโอไม่เป็นเวลา สำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ